สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็วันที่ยี่สิบสี่แล้วนะครับผม ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับผม วันที่หนึ่งมีนานะครับผม ก็กุมภาพันธ์ มียี่สิบแปดวันนะครับผม ยี่สิบสี่แล้วก็ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ก็เหลือสี่วันนะครับผม เศรษฐีคนใหม่ก็จะเกิดขึ้นนะครับผม คลิปนี้ก็มาดูสูตร ทางช่องครับไพทูรย์พารวยนะครับผม สูตรวันพุธนะครับสูตรกำลังวัน หรือเป็นสูตรวันนะครับผม
Would it be? How wonderful, how wonderful would it be?
พุธ
Yeah, yeah.
วิ่งบน แปดนะครับผมตัวเดียวนะครับผม จับคู่ให้ ห้า สองแปด ห้า สองเก้า ห้า สองเจ็ด สี่ สองสาม สี่ชุดนะครับผมสามตัว สองตัวบน ก็มี แปดสอง แปดห้า แปดสี่ แปดเจ็ด สองตัวบนก็มีสี่ชุด มาดูวิ่งล่าง แนวทางล่างนะครับผม วิ่งเก้า ตัวเดียว จับคู่ให้ ห้าเก้า สองเก้า สี่เก้า หกเก้า สูตรกำลังวันนี้ก็เบาๆนะครับผม งวดก่อนก็ ศูนย์แปดนะครับผม ออกตัวกลับ ก็ไม่ได้กลับให้ด้วยนะครับกลัวเลขเยอะ ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเอาเองกลับเอาเองนะครับถ้าชอบนะครับ ที่หนึ่ง มีนาคม หกหกนะครับ มาดูหลักฐานนะครับผม งวดก่อนนะครับผม อันงวดก่อน ศูนย์แปด วิ่งล่างศูนย์ ศูนย์แปดนะครับผม งวดนี้ก็ไม่แน่นะครับผม ทางช่องก็คำนวณสุดฝีมือแล้วนะครับผม ชอบก็จัดผัดก็ผ่านนะครับผม ก็ไม่มีใครอาจรู้ได้ว่าเลขออกตัวไหนนะครับ สูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับผม ผิดถูกก็อย่าว่ากันนะครับผม แต่ผมมั่นใจนะครับงวดนี้นะครับผม ดีไม่ดีแตกสามตัวนะครับผม ก็ที่แน่ๆก็ให้ เอฟ ซี ทั้งหลายที่คอยกดไลค์กดแชร์ ให้ทำการบ้านนะครับผมเขียนไปสัก ตัวไหนที่ท่านชอบก็เขียนไป เอาไปทำนายฝันดูนะครับผมไปนอนฝันนะครับ ถ้าฝันดีค่อยจัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับผม ก็คอยกดไลค์กดแชร์ให้ทางช่องด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม คลิปนี้ก็แค่แนวทางไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นไม่ชี้แนะหรือแนะนำนะครับผม ทางช่องก็ อยากให้ดูเพื่อบันเทิงนะครับผม ไม่ไปซีเรียสนะครับผม ก็ทางช่องก็ไม่มีอะไรจะมอบให้ก็คำอวยพร หลับก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินแสนคิดปรารถนาสิ่งไหนสมใจปรารถนา ทุกประการนะครับบูมก็สวัสดี ครับ